กล่องไม้สลักผี อย่าเปิดมันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำเตือนแผ่วเบานั้นดังขึ้นในหูของอิดทุกครั้งที่เขามองไปที่กล่องไม้สลักเก่าๆที่เขาซื้อมาจากตลาดของเก่าริมทางเมื่ออาทิตย์ก่อน มันเป็นกล่องไม้ขนาดเท่ากล่องรองเท้าลวดลายรอบกล่องถูกสลักเป็นรูปเหมือนเถาวัลย์พันกันยุ่งเหยิง ในใจกลางฝากล่องมีสัญลักษณ์คล้ายยันต์แปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ลายไม้รอบกล่องเหมือนมีคราบน้ำตาเก่าๆซึมออกมา บางรอยยังคล้ายรอยข่วนจากเล็บมนุษย์ แม่ค้าคนที่ขายกล่องนี้เป็นหญิงแก่ตาบอดข้างหนึ่ง มือเหี่ยวย่นของเธอยื่นกล่องมาให้อิดพลางพูดว่า รับไปเถอะ มันเลือกเธอแล้ว เขาคิดว่าเป็นแค่คำพูดขายของของคนขายตลาดเก่าแต่เขาคิดผิด คืนนั้นหลังจากอิดเอากล่องกลับมาบ้านเขาวางมันไว้บนชั้นในห้องนอนเขาไม่ได้เปิดมันแม้จะอยากรู้ข้างในแค่ไหนก็ตาม คืนแรกผ่านไปด้วยเสียงเหมือนมีใครลากเท้าอยู่รอบเตียง คืนที่สองเงาดำคล้ายคนมายืนอยู่ปลายเตียงแต่พอเขาลืมตามองกลับไม่มีอะไร คืนที่สามเขาฝันถึงผู้หญิงผมยาวในชุดไทยเก่าๆยืนอยู่กลางห้อง ร่างเธอเหมือนไหม้เกรียมและในมือเธอถือกล่องใบนั้นไว้แน่นน้ำตาไหลพรากก่อนจะพูดว่า ช่วยฉันด้วยอย่าให้มันออกมา เขาสะดุ้งตื่นและตัดสินใจว่าจะเปิดกล่องนั้นในวันรุ่งขึ้น บ่ายวันนั้นอิดนั่งอยู่หน้ากล่องไม้พร้อมมีดปลายแหลมสำหรับแงะฝา เพียงเขาเริ่มงัดฝากล่องเสียงลมหวิวๆดังขึ้นรอบตัวอากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด พอฝากล่องแง้มออกกลิ่นเหม็นเน่าหืนก็พุ่งออกมา ข้างในมีกระดูกนิ้วมือซ้อนๆกันอยู่มีเศษผ้าเก่าและเศษผมมนุษย์ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับพรึบ เสียงกระซิบแหบแห้งดังขึ้นจากรอบทิศ แกเปิดมันแกปล่อยมันออกมาแล้ว เขารีบปิดกล่องแต่ทุกอย่างสายไป เงาดำคลานออกมาจากกล่องอย่างช้าๆมันไม่มีหน้าไม่มีตามีแต่ปากที่กว้างฉีกถึงใบหูและเสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเด็กหลายคนหัวเราะพร้อมกันในที่มืด ตั้งแต่คืนนั้น ทุกคืนในบ้านของอิดจะมีเสียงคนเดินทั้งที่เขาอยู่คนเดียว ไฟจะเปิดเองตอนตี 3กระจกห้องน้ำมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด รูปถ่ายในโทรศัพท์มีเงาคนโผล่มาทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางวันเขาตื่นมาเจอเศษผมกระจายอยู่บนหมอนหรือข้าวของวางเรียงเป็นรูปยันเดียวกับที่สลักบนกล่อง เขาพยายามเอากล่องไปคืนแต่ร้านตลาดเก่านั้นหายไปเหลือแต่พื้นที่ว่างกับกองขี้เถ้า เขาพยายามโยนกล่องทิ้งแต่เช้าวันรุ่งขึ้นมันกลับมาอยู่ปลายเตียงเขาพยายามเผาแต่กล่องไม่ไหม้ อิดเริ่มตามหาข้อมูลเกี่ยวกับกล่อง จนได้พบชายแก่คนหนึ่งในเว็บบอร์ดลึกลับ ชายคนนั้นบอกว่ากล่องนี้คือ กล่องผนึกวิญญาณ สร้างขึ้นในยุครัชกาลต้นๆ โดยหมอผีคนหนึ่งที่ต้องการกักขังวิญญาณผีตายโหง โดยเฉพาะวิญญาณแค้นที่ตายท่ามกลางการทรมานทรกรรม ถ้าเปิดกล่องวิญญาณที่ถูกกักไว้จะกลับมาเดินโลกอีกครั้ง และจะสิงอยู่กับผู้ที่เปิดมัน มีแค่คนเดียวที่ปิดมันได้ ชายแก่บอก คือคนที่เปิดมันเท่านั้น ต้องเซ่นเลือดตัวเองแลกกับอีกวิญญาณหนึ่ง อิดเริ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาตอนนอน เริ่มฝันถึงผู้หญิงร่างไม่เกรียม เดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกคืน เธอไม่ร้องขอให้ช่วยแล้ว แต่พูดว่า ถึงเวลาแล้ว แกต้องอยู่แทนฉัน อิดตัดสินใจลงมือทำพิธี คืนหนึ่ง เขาเอามีดกรีดฝ่ามือตัวเอง หยดเลือดลงในกล่อง แต่กล่องไม่ปิด กลับมีเสียงหัวเราะของเด็กเล็กๆหลายคน เงาทะมึนโผล่ออกมาอีกตน คราวนี้มันเป็นเด็กผีที่เคยถูกกักไว้ก่อนหน้า เลือดมึงไม่พอ ต้องแลกด้วยอีกลิ่มอีกเลือดหนึ่ง ประตูห้องล็อกเอง หน้าต่างปิดแน่น เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของเด็กดังก้อง อิดตะโกนสุดเสียง ไฟดับลงอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบเพียงกล่องไม้วางอยู่บนพื้นห้อง กับคำว่า ตาต่อไปคือเธอ เขียนด้วยเลือดบนฝาผนัง หลังจากคดีของอิดถูกปิดไปด้วยข้อสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายจากอาการหลอน ไม่มีใครเอะใจถึงกล่องไม้โบราณที่วางอยู่กลางห้อง แต่กล่องนั้นยังอยู่ และมันก็เลือกคนใหม่ ณ หมู่บ้านเล็กในอำเภอห่างไกล ขิม เด็กสาวนักศึกษาฝึกงานด้านโบราณคดี ถูกส่งไปเก็บข้อมูลวัตถุโบราณ เธอไปเจอกล่องไม้สลักเก่าวางอยู่ในศาลร้างท้ายวัด เธอถามหลวงตาในวัด หลวงตานิ่งไปนาน ก่อนพูดว่า ถ้าเอาไป อย่าเปิดเด็ดขาดลูกนะ อย่าเปิดแม้แต่จะดูข้างใน เพราะของในนั้นไม่ใช่ของในโลกนี้แล้ว แน่นอน ความอยากรู้ของมนุษย์มักจบด้วยหายนะ หลังจากเอากล่องกลับบ้านพัก ขิมสังเกตว่าอากาศในห้องเย็นกว่าปกติ ไฟกระพริบเป็นจังหวะแปลกๆ และเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ปล่อยฉันออกมา ฉันหนาว ในนี้มันมืด ขิมนอนหลับแบบฝันร้ายคืนแล้วคืนเล่า ฝันว่าเธออยู่ในกล่องเล็กๆ มืดสนิท ได้ยินเสียงใครบางคนร้องไห้ เสียงเนื้อที่เสียดสีกันอย่างช้าๆ เหมือนมีคนกำลังขูดร่างกายกับไม้ด้านใน คืนที่สี่หลังจากเธอเปิดกล่องเล็กน้อย แค่ดูไม่ได้หยิบอะไร ของเหลวสีดำคล้ายหมึกเริ่มไหลออกมาทีละน้อยจากขอบฝากล่อง เธอเอาผ้ามาเช็ด แต่จุดเดิมก็ไหลออกมาอีกครั้งทุกคืน แถมเธอเริ่มเห็นรอยเท้าเล็กๆ คล้ายเท้าเด็กเปียกอยู่ทั่วพื้น ทั้งที่เธออยู่คนเดียว มีคืนหนึ่ง เธอได้ยินเสียงเคาะกล่องเบาๆ ตึก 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 เสียงจากข้างใน เธอตัดสินใจเอากล่องไปให้ครูฝึกที่มหาวิทยาลัยดู อาจารย์ทัศน์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัตถุโบราณ หยิบกล่องขึ้นมาดูแล้วก็หน้าซีด นี่มันกล่องผนึกวิญญาณ ยันล้อมวิญญาณแบบนี้เคยเห็นในเอกสารสมัยต้นรัตนโกสินทร์ถ้าเปิดกล่องวิญญาณจะออกมา และจะต้องกลับเข้าไปด้วยวิญญาณใหม่หนึ่งดวงแลกหนึ่งดวง ขิมตกใจพยายามเอากล่องไปไว้ในที่ห่างไกล แต่ทุกที่ที่เธอทิ้งไว้กล่องก็กลับมา คืนหนึ่งขิมตื่นกลางดึก ในห้องเธอเย็นจัด กล่องเปิดออกเองโดยไม่รู้ตัว จากข้างในมีเงาดำคลานออกมาหลายตน ผู้หญิงผมยาวไหม้เกรียม เด็กไม่มีหน้า เด็กหัวห้อย เด็กที่ร้องไห้เลือดไหล ทุกตัวจ้องมาที่เธอและพูดประโยคเดียวกัน ปล่อยเราออกมา คนก่อนหน้าแกไม่ยอมแลก แกต้องเป็นคนจ่าย ขิมริ่งออกจากห้องกลางดึก เธอไปวัดทันที เจอหลวงตานั่งภาวนาอยู่ในศาลา เธอเล่าทุกอย่าง หลวงตาหลับตาและพูดเบาๆว่า กล่องนั่นเดิมทีสร้างไว้เก็บผีตายโหง พอเก็บได้เรื่อยๆ วิญญาณในนั้นก็เริ่มมีมากขึ้น จนหลุดออกมาผูกวิญญาณกับผู้ถือ คนที่เปิดจะไม่มีวันรอดจนกว่าจะยอมสังเวยเลือดตัวเอง หรือหาคนใหม่มาแทนที่ ขิมติดต่อหมอมนร่างทรงดังในเมือง หมอบอกวิธีเดียวคือ ส่งกลับ ผีทั้งหมด โดยใช้คนมีจิตสัมผัสเปิดประตูมิติ แล้วขังผีกลับเข้าไปในกล่องอีกครั้ง พิธีต้องทำในคืนเดือนดับ เวลาเที่ยงคืนเป๊ะๆแต่เธอต้องเลือก เธอจะอยู่ปิดกล่อง หรือเธอจะหนีและปล่อยผีออกมาสู่โลก คืนเดือนดับทุกอย่างพร้อม ขิมนั่งกลางวงพิธี หมอมนต์สวดมนต์เป็นภาษาบาลีผสมเขมร เสียงดังขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ เทียนดับเองทีละเล่ม กล่องเปิดออกอีกครั้ง เสียงหัวเราะ เสียงเด็กร้อง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงสาว และเสียงกระซิบเป็นพันๆเสียงดังก้องหู เงาผีหลายตนเริ่มคลานออกมา ใครจะเป็นคนอยู่แทน เลือดใหม่ของเราล่ะ ใครกัน ทันใดนั้น ขิมลุกขึ้น คว้ามีดแทงที่กลางอก เลือดพุ่งกระจายลงกล่อง เสียงทุกอย่างเงียบลง กล่องเริ่มดูดกลุ่มเสียงดำทั้งหมดกลับเข้าไป เสียงร้องเริ่มแผ่วลง หลายวันผ่านไป ขิมหายไปจากโลก ไม่มีใครพบร่าง กล่องไม้สลักถูกพบวางอยู่หน้าอาคารคณะโบราณคดี อาจารย์ทัดเจอมันแล้วเก็บเข้าไปในห้องเก็บของลับ เขาเปิดสมุดบันทึกหน้าสุดท้ายของขิม ข้อความสุดท้ายเขียนว่า ฉันเห็นเด็กพวกนั้น เห็นผู้หญิงชุดไทย เขาพลอแค่ได้กลับบ้าน แต่กลับไม่มีใครฟัง บางทีคนที่ผนึกเขาไว้ต่างหากที่เป็นตัวร้ายตัวจริง อาจารย์ยิ้มเบาๆ แล้วพูดว่า ดีมาก อีก10 ปี ครบ100วิญญาณพอดี เขาคือหมอผีผู้สร้างกล่องผนึกวิญญาณในตำนาน และเขารอแค่เปิดกล่องสุดท้าย เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ใต้กล่องออกมา ไฟในห้องดับลง กล่องเริ่มเปิดออกอีกครั้ง เสียงกระซิบกลับมา เปิดเถอะ มันถึงเวลาแล้ว